ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกๆคนนะครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับช่อง เขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา แนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยแบบถูกต้องถูกวิธีนะครับ แบบ ฝังดินดินกบนะครับ จะช่วยให้ ปุ๋ยของพ่อแม่พี่น้องนั้นอยู่ได้นานแล้วก็ไม่ย่อยสลาย ไปกับลมกับฟ้ากับฝนไปได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือการใส่แบบ ฝังดินกบนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยก็มีหลายวิธีนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องได้ รับรู้กันนะครับ ก็คือถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ เอ่อว่าง่ายๆเขาเขาว่าเป็นภาษาอีสานนะครับเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะพ่อแม่พี่น้องอ่ะมีความชื้นฝนตกมันมาครับ ดินมันเปียกมันซุ่ม ปุ๋ยเม็ดที่เขาซื้อมาเป็นกระสอบนะเขาก็สามารถย่างหว่านได้นะครับ ในช่วงมันอายุสองสามเดือนขึ้นไปนะครับ ก็เขาก็หว่านเขาก็เลือกใช้สูตรปุ๋ยที่เขาต้องการนะครับ เขาก็หว่านได้เลยแม่นบ่ครับ ถ้าเป็นฝนตกมันบ่ก็มีความชื้น นี่ถ้าเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ก็คือว่ามันหน้าแล้งแม่นบ่ครับ เขาก็สิไปหว่านเลยภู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 ซื้อกระสอบมา ตักปุ๋ยใส่กระคุกระถังย่างหว่าน แบบคือจั่งหน้าฝนตกมีความชื้นนั่นบ่ได้เด้ครับ เขาหว่านไป มันบ่มีความชื้นบ่มีน้ำไปละลายเม็ดปุ๋ยแม่นบ่ครับ มันของเขาก็อาจสิบ่ได้กินนะครับ ไปหว่านถิ่มก็คือเสียปุ๋ยถิ่มซื่อๆครับก็คือว่าเป็นการใช้ที่บ่ถูกต้องนะครับเนาะ มื้อนี้เขยอุดรก็สิมาบอกวิธีการใช้แบบ ฝังดินกบนะครับ คือการใช้ที่ถูกต้องครับในช่วงมันหน้านี้นะครับเนาะ ก็คือว่าเราต้อง ใส่แล้วเราก็ต้องฝังดินกบไว้พร้อม เป็นหยังเขาฝังดินกบอันนี้ก็คือแนะนำให้ท่านเกษตรกรรายใหม่นะครับเนาะผู้ที่หันมาปลูกมันใหม่ๆก็ยังบ่ฮู้วิธี บ่ฮู้วิธีและบ่ฮู้จักขั้นตอนการดูแลรักษามันสำปะหลังของท่านนะครับเนาะ เขยอุดรที่มากล่าวแบบ ให้ฟังแบบไอ้ ที่เป็นเกษตรกรมือใหม่ให้ได้เข้าใจแบบง่ายๆเนาะครับเนาะว่าคือการวิธีการใส่ปุ๋ยนี่ เราใส่แบบใดเราใส่ช่วงใดแหน่ก็ถือก็สิถูกต้องนะครับสำหรับการปลูกมันสำปะหลังนี่บางท่านก็ พอกันเริ่มไถยกร่องแม่นบ่ครับบางท่านก็คือว่าที่ใส่ รองพื้นไปพร้อมเลยแม่นบ่ครับให้รองพื้นไปพร้อมในตอนที่เรายกร่อง รองพื้นนี่เราก็อาจสามารถเลือกใช้ได้ครับบอกกับรถไถนะครับเนาะหรือว่าท่านเกษตรกรที่มีรถไถเอง ที่ยกร่องแล้วก็มีใส่ปุ๋ยไปพร้อมแม่นบ่ครับ เราก็อาจปรับตั้งได้ในจุดนั้นเนาะก็คือว่าเราอยากให้ได้ลงไปกระสอบหนึ่งนี่ ต่อจากไร่นะครับเนาะปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็ประมาณห้าสิบกิโลแม่นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องเราก็สามารถบังคับมันได้เนาะเราเปิดให้ปุ๋ยลงค่อยลงแฮงได้นะครับเนาะว่าเราสิกำหนดเอาแบบว่าไร่ละยี่สิบห้ากิโล ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่แม่นบ่ ปุ๋ยลูกหนึ่งก็ห้าสิบกิโลแม่นบ่ครับเราก็สามารถได้ ได้สองสองไร่เนาะครับเนาะปุ๋ยห้าสิบกิโลนะเพราะว่าเราเราบังคับปุ๋ยให้มันไหลลงประมาณ หนึ่งไร่ต่อยี่สิบห้ากิโลนะครับเนาะเออเฮาก็สิได้ประมาณสอง สองไร่ ถ้าถ้าปุ๋ยกระสอบหนึ่งนะครับเนาะ บางท่านก็คือว่าฮองพื้นพร้อมมันบ่ในตอนนั้นที่ผมว่านะครับเนาะบัดทีนี้ พอมันอายุได้สองสามเดือนสามเดือนขึ้นมานี่มันสิเริ่มมีหัวมันบ่ครับ เฮาก็สิมาใส่สูตร สูตรที่มันดีแน่เนาะมันบ่ครับแต่ว่าสูตรแรกนั่นที่เฮาใส่ฮองพื้นนี่ผมแนะนำให้ใส่สูตรอ่อนๆก็ได้นะครับเนาะคือจังว่าสิบหกแปดแปดให้จังสิบ แปดห้าสี่สิบแปดสี่ห้าครับสูตรอ่อนๆเพราะว่าราคามันก็สิบ่ค่อยแพงนะครับเนาะเฮาก็คือว่ามาอ่อยให้มัน อ่อยแต่แรกให้มันแตกรากแม่นบ่ครับรอให้มันแตกรากแตกหัวดีๆนะครับเนาะเพราะว่ามันเฮาได้ประมาณอ่า สามเดือนขึ้นมาเนี่ยมันสิมีหัวใหญ่แม่นบ่ เฮาก็สิเริ่มมาใส่ปุ๋ยเม็ดที่ สูตรที่มันดีขึ้นนะครับสูตรที่มัน ลงหัวนะครับสร้างแป้งให้มันมันมีหัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้มันมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีขึ้นนะครับนะผมแนะนำให้ สูตรสูตรที่สองนี่นะครับสูตรที่สองนี่ผมว่าที่พยายามแนะนำให้เอาสูตรที่ดีที่สุดเลยนะครับมันนี่เขามันเหมาะ เหมาะกับปุ๋ยสูตรใดแน่บางท่านก็ถามมานะครับเนาะว่าเออเฮาได้ใส่ปุ๋ยมันนี่เฮาได้เฮาสิเลือกสูตรปุ๋ยแบบจั่งใด ว่าซั่น ปุ๋ยสูตรปุ๋ยที่เหมาะกับมันนะครับผมที่แนะนำให้นะครับเนาะสูตรสูตรแรกๆที่เกษตรกรมือใหม่ที่บ่ค่อยรู้ก็ สูตรเสมอนี่ได้เลยครับได้ผลดีแน่เลยสิเป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้าให้เป็นสิบหก สิบหก สิบหกนี่ครับ คือว่าเหมาะสมแก่มัน เกือบทุกชนิดเลยนะครับเนาะสูตรเสมอเนี่ยก็คือว่าใช้ได้แต่ว่าก็ ราคาก็อาจจะสูงเนี่ยนะครับเนาะแต่ว่าเหมาะเหมาะกับมัน มากแน่นอนเลยนะครับผมก็ใส่สูตรนี้นะครับใหม่ๆ ผมปลูกใหม่ๆผมบ่รู้นะครับเนาะ ผมก็ ไปเรียนรู้มาจาก ผู้เพิ่นที่ชำนาญการเนี่ยนะครับนักวิชาการที่ ตามเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเนี่ยนะครับก็ศึกษามาหลายรู้ทางนะครับเนาะก็เลยว่ารู้ๆมาเลยว่ามันสำปะหลังนี่ เกือบทุกสายพันธุ์นะครับก็ชอบปุ๋ยสูตรเสมอนะครับเนาะที่ถูกต้องนะครับนี่ก็คือการ แนะนำสำหรับท่านเกษตรกรมือใหม่นะครับเนาะสำหรับท่านเกษตรกรผู้ที่ช่ำชองแล้วก็ สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านพ่อแม่พี่น้องนี่ใช้สูตรใดนะครับเนาะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เหมาะนะครับที่ผม ศึกษามาเองเรียนรู้มาเองครับผมใช้สูตรนี้ปุ๊บนี่ ผลผลิตต่อไร่นี่ดีแน่แน่นอนครับคือว่าสูตรอีหยังพ่อแม่พี่น้องบางคนก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะสูตรที่หนึ่งก็คือสูตรเสมอมันบ่ครับ สูตรที่สองที่ผมจะแนะนำอีกก็คือว่าสูตร สิบห้า ห้า สามสิบห้าหรือสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าใช่ครับเน้นตัวหน้ากับตัวหลัง ตัวกลางตัวนี้ก็ ก็บ่บ่บ่ค่อยเน้นหลายก็ได้ครับก็คือว่าอีกสูตรหนึ่งก็สิบห้า ห้า สามสิบห้าเด้อครับเด้อแล้วก็คือสามารถ ใส่มันสำปะหลังได้ดีกันครับก็คือว่าขั้นตอนการใส่ใส่จังได คนหนึ่งก็คือว่า หว่านไปก่อนครับหว่านนำร่องที่เฮาย่างนี่แม่นบ่ครับ ก็สองผัวเมียเฮ็ดนำกันก็ได้นะครับเนาะผู้แฟนก็ย่างหว่านปุ๋ย สำหรับผมนี่ผมมันจะมีรถอันตีดินสาดดินนะครับพ่อแม่พี่น้องรถตีดินสาดดินนี่ผม ไปซื้อมาเนี่ยเขา ร้านที่เขาจัดจำหน่ายนะครับ เป็นรถไถน้อยๆเป็นเครื่องเบนซินครับเดินเดินตามนี่แหละเขาก็ชิปั๊บมันมันที่มีไอ้ ตัวพรวนดิน กับตัวสาดดิน มันที่เขาที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเนาะ มันก็ที่ตีดินขึ้นตีดินสาดขึ้นคูมันนะครับเขาจะเลียนไปน้ำร่องที่ละผู้หนึ่งว่านปุ๋ยน้ำร่องไปแล้วบ่เขาก็สาดปุ๋ยดินถมไว้เลย โอ้มันมันนี่ก็สิดีครับมันก็สิกินได้โดนๆเขา ลักษณะการกินปุ๋ยของมันสำปะหลังนี่คือว่าเขาค่อยๆกินนะครับบ่แม่นว่าเขาสิกินอึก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 บัดเดียวเบิดที่เฮาหว่านไปบ่แม่นเด้ครับปุ๋ยที่ค่อยๆกิน คันเฮาฝังดินไว้เนี่ยดินไอ้ปุ๋ยก็สิบ่ละลายไปง่ายเด้ครับมันเขาก็สิ ถึกดินถมไว้เห็นบ่เม็ดปุ๋ยก็ถึกดินถมไว้มันเขาก็สิค่อยๆซึมค่อยๆดูดค่อยๆกินมันก็สิงามโดนครับงามไปเรื่อยๆ ปุ๋ยที่เฮาหว่านไปก็สิบ่สูญเสียถิ่มโดย ไร้ประโยชน์นะครับเนาะก็คือว่ากินได้โดน นี่ก็คือการวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับก็คือการวิธีใส่แบบหว่านแล้วก็แบบฝังดินกลบก็เฮาบ่มีรถเด้ซั่นพ่อแม่พี่น้องบางคนถามเออคันบ่มีรถคือจั่งเขยอุดรนี่เฮ็ดจั่งใด เออคือหว่านหว่านไปน้ำต้นมันนั่นล่ะครับหว่านไปยำอยู่วางร่องต้นหนึ่งต่อต้นหนึ่งแล้วเราก็ กลจอกว่าง่ายๆ บักจกจอกกลางผู้หนึ่งจอกไปก่อนนะผู้ผัว ผู้เมียก็หยอดไปน้ำหลุมหยอดแล้วก็ตีนเหยียบถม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  แบบนี้ก็ได้ครับถูกต้องใช้ได้ให้กันครับคันบ่มีรถ เฮ้ยอุดรก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเนาะ